สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการตั้งค่านะครับ เปิดปิดระบบกันย้อนออนไลน์ โดยใช้แอป Solarman นะครับ ก่อนอื่นต้องแจ้งก่อนว่าตัวเครื่องอินเวอร์เตอร์ที่ผมใช้นะครับ ก็จะเป็นรุ่น TMDA นะครับ เป็น สามเค นะครับ เป็นอินเวอร์เตอร์ on grid นะ ตอนนี้ในหน้าในหน้าจอนี้นะครับ ก็คือจะแสดงนะครับ แสดงเกี่ยวกับการผลิตไฟ การดึงไฟจาก grid การใช้งาน การบริโภคนั่นเอง ก็คือในบ้านเราใช้ไปเท่าไหร่นะครับ ฝั่งแผงผลิตได้เท่าไหร่ ดึง grid เข้ามาเท่าไหร่ grid ก็คือสายส่งการไฟฟ้านะครับ ต้องมาบอกกันก่อน อ่า ในหน้า Real Time ตัวนี้นะครับ แอปที่ผมใช้ก็จะเป็นตัว Solarman Smart นะครับ ในการมอนิเตอร์ดู ในแถบสถานะต่างๆนะครับ เดี๋ยวเรามาไล่เรียงกันก่อนว่าสถานะแถบในหน้านี้นะครับ มีอะไรบ้าง ในหน้า Real Time นะครับ ก็คือที่เห็นอยู่เลยปัจจุบัน ส่วนในหน้านี้นะครับ ก็จะแสดงการเก็บเกี่ยวผลประโยชน์จากแดด ผลิตได้เท่าไหร่ ใช้ไปเท่าไหร่ ในหน้า Device ก็จะเป็นตัว list อุปกรณ์นะครับ เป็น อินเวอร์เตอร์ กับตัว Logger นะครับ ก็คือตัว Solarman ตัว Wi-Fi นั่นเองนะ เป็นตัวเก็บ log Alert ตัวนี้ก็คือจะเป็น warning การแจ้งเตือนต่างๆ ของตัว อินเวอร์เตอร์ ว่ามีการผิดพลาดอะไรหรือเปล่า ในช่วงเวลาไหนมันก็จะแจ้งไว้นะครับ ส่วนด้านบนจะเห็นจุดสามจุดนะครับ นี่ก็จะเป็นรายละเอียดการตั้งค่ายิบยิบย่อยๆนะครับ เพิ่มเติม ในหน้าจอวันนี้นะครับ เราจะมาเล่นกันที่หน้า Device ในหน้า Device เราจะเห็น Remote Control อยู่ กดเข้าไปนะครับ ในหน้า Remote Control นะครับ จะแสดง สาม ช่องนี้นะครับ เพื่อนๆลองกดดูก่อน ไม่เป็นปัญหา ส่วน Control Log ก็จะแจ้งนะครับ เป็นเกี่ยวกับการเราเซตค่าอะไรพวกนี้นะครับ หลักๆวันนี้นะครับ เราจะมาใช้ Single Command ตัว Single Command นะครับ มันจะแสดงคำสั่งได้สองแบบ หนึ่ง คือ read สอง คือ set การ read หมายถึงการดึงข้อมูลนะครับ ในช่วง ช่วงคำสั่งที่เราต้องการว่าถูกเซตอะไรไปบ้างนะครับ กรณีการ read ส่วนการ set คือการตั้งค่าใส่ค่า input เข้าไปนะครับ ณ ตอนนี้นะครับ เราต้องการเช็ค สอง อย่าง หนึ่ง ตัว CT ถูก enable ไว้ไหม สอง กันย้อน ย้อนเปิดไว้หรือเปล่านะครับ มี สอง เงื่อนไขนะ เงื่อนไขแรกให้เรามองหาที่ read limiter function enable เพื่อการตรวจสอบก่อน ตรวจสอบก่อนว่า ซี ที เราเปิด on ไว้ตลอดหรือเปล่า ปกติต้อง on ไว้ enable กด confirm นะครับ ทำการ read ก่อน กดที่ send command คำสั่งนี้ก็จะถูกส่งไปที่ inverter นะครับ แล้วจะ list command ส่งกลับมาตรงในช่องช่องด้านล่างนี้นะครับ ให้สังเกต command status ตรง success นะครับ ว่าเสร็จแล้วนะครับ แล้วให้ดูตรง read result นะครับ ว่าเป็น enable ไหม ถ้าเป็น disable นะครับ ให้ทำการแก้ วิธีการแก้ให้เป็น enable นะครับ ก็คือเรามาเลือกตรง command name ใหม่ ปึ๊บ command name ก็คือ set limiter function enable ก็คือเปิดการใช้งาน ซี ที กดเลือกเข้าไป กด confirm นะครับ เราสนใจแค่ตรง input ให้เปลี่ยนเป็น enable กด confirm ซี ที คำสั่งนี้มีผลกับ ซี ที โดยตรงนะครับ คือเปิด ซี ที ให้ ซี ที ทำการเช็ค ไม่ว่าจะเป็นขาเข้าขาออกให้ทำการเช็ค ถ้าเราปิดไว้เราจะไม่เห็นฝั่ง grid นะครับ ให้เป็น enable ไว้นะครับ เรากด send command ได้เลย ปึ้ง พอ send command เรียบร้อยนะครับ มันก็จะ list ลงมาให้ว่ารายการที่เราสั่งไปอะเสร็จหรือยัง success ก็คือสีเขียวนะครับ ต่อไปเมื่อเซตแล้วนะครับ ทุกๆคำสั่งอ่ะมันจะมีผลตอนเซตประมาณ หกสิบ วิ ถ้าเราอยู่หน้าเครื่องนะครับ เวลาเราเซตพารามิเตอร์ที่ตัวเครื่อง enable หรือ disable หรือป้อนคำสั่งอะไรก็แล้วแต่ จะได้ยินเสียง delay ทำงาน ติ๊ก แล้วก็จะเข้าตามรอบที่เราตั้งค่าไว้ อย่างตัวเครื่องของผมมันจะ หกสิบ วิ command name ต่อไปนะครับ ที่เราต้องเซตคือ read feed in power percent เราต้องการเช็คก่อนว่าจะย้อนหรือไม่ย้อน เรา read ลงมาเลย ณ ตอนนี้ read result แจ้งกลับมาที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่างจาก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังไง ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เพื่อนๆจะเห็นว่าในหน้าของผมนะครับ ในหน้าแรก ในหน้า real time เนี่ย ก็จะเห็นว่า เฮ้ย ทำไม production ผลิตได้แค่ เก้าสิบหก แล้วทำไม grid ต้องดึงเข้ามาเลี้ยงไฟบ้านอีก ยี่สิบสอง เพื่อที่จะใช้ไฟในบ้านทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบแปด หน่วย เอ้ย หนึ่งร้อยสิบแปด วัตต์ อันนี้คือเปิดระบบกันย้อนไม่ให้ย้อนเข้าไปที่สายส่งการไฟฟ้านะครับ เปิดกันย้อนไว้นะ จะเห็นหัวลูกศรนะครับ ตุ่มๆที่มันวิ่งอยู่เนี่ย วิ่งไปทางไหนนะครับ แต่ถ้าย้อนเนี่ย ตุ่มๆหัวลูกศรที่มันวิ่งอยู่เนี่ย มันจะวิ่งไปทางฝั่ง grid อันนี้คือย้อน อ่ะ กลับมา เรามาเลือก command เราจะมาเลือก set set feed in power percent เลือกให้ดีนะครับ เลือกให้ถูกนะ ตะกี้เป็นศูนย์ใช่ไหม ศูนย์คือการย้อนนะครับ กด confirm เข้าไป ศูนย์ ใส่ศูนย์คือการย้อน ถ้าใส่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย จะเห็นว่าหลังจากที่เราส่ง command ไปนะครับ ค่าจะถูกเปลี่ยนนะครับ Input ตอนนี้จะถูกเปลี่ยนเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว นั่นหมายถึงว่าแผงผลิตได้เท่าไหร่ ใช้ในบ้านเหลือเท่าไหร่ จะถูกผลักไปที่การไฟฟ้านะครับ ซึ่งแบบนี้ไม่ถูก ไม่แนะนำ ถ้าเราใช้แบบถูกต้องนะครับ อืม อันนี้ก็เรียบร้อยนะครับ ในหน้า Command เรากดกลับไปที่หน้า Real Time นะครับ ซึ่งในหน้า Real Time ของเราณตอนนี้นะครับ ถ้าเรา refresh ดึงหน้าจอลงมาเรื่อยๆนะครับ สถานะฝั่ง grid ยังไม่ถูกเปลี่ยน ฝั่ง Production ยังไม่ถูกเปลี่ยน ฝั่งด้านล่างในบ้านเรายังไม่ถูกเปลี่ยน อย่าเพิ่งตกใจ Command ชุดนี้ อย่างที่ผมบอกนะครับ คือแอป Solarman เป็นแอปตรงกลาง เป็นคลาวด์ส่วนหนึ่งที่ใช้เก็บ Data ข้อมูลนะครับ ตัวเครื่อง อินเวอร์เตอร์เราจะผลักข้อมูลในตัวเครื่องนะครับ มาเก็บไว้ที่คลาวด์ในแอป Solarman แล้วแอป Solarman ตัวเนี้ยจะถูกดึงจากคลาวด์อีกรอบหนึ่งนะครับ ก็คือมันจะมี Data Center ตรงกลางที่หนึ่งเอาไว้เก็บข้อมูล ซึ่งข้อมูลตรงนี้มันมีการ synchronize กันอยู่ อาจจะต้องรอเวลาการ synchronize อยู่ ห้า นาที สิบ นาที ก็แล้วแต่ อันนี้เราต้องรอนะครับ แต่ command ที่ตัวเครื่องอะทำแล้วนะครับ อันนี้เราแค่รอนะ เดี๋ยวเรามาเช็คกันดู ตอนนี้ระบบถูกเซตเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้ป้อนไฟย้อนไปที่ระบบสายส่งการไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วครับ อันนี้คือตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างที่ผมต้องการแสดงให้ถึงว่าเราสามารถที่จะเซตตัวระบบ On grid ของเราเซตพารามิเตอร์ให้ ให้ทำการเปิดหรือปิดหรือทำทำตามคำสั่งผ่านอินเทอร์เน็ตได้นะครับ ก็คือเป็น Remote Control ชุดหนึ่งนะครับ อ่า อันนี้ง่ายไหมครับ รู้สึกง่ายเลย สบายใจอุ่นใจนะครับ สำหรับการใช้งานนะครับ แต่ถ้าใครอยากจะปิดกันย้อน เปิดกันย้อนก็ใช้ command ตามนี้ได้เลยนะครับ ใครที่จะกันย้อนหรือไม่ไม่ย้อนนะครับ ตัว Limiter function enable ควรที่จะเปิดเอาไว้นะครับ ตอนแรกผมก็สับสนเหมือนกันว่าคำสั่งนี้มันจะปิดหรือจะเปิด ก็ทดลองแล้วก็งงๆอยู่พักหนึ่ง แต่มาเข้าใจอีกทีหนึ่งว่าเฮ้ย จริงๆ ซี ที มันต้อง on ไว้นะ เงื่อนไขคือ ซี ที ให้ on ไว้ แล้วเราแค่มาเซตว่าต้องการไฟย้อนออกไปกี่เปอร์เซ็นต์ แค่นั้น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ คือไม่ย้อน ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือย้อน อะไรประมาณนี้นะ อันนี้ก็เรียบร้อยครับ วันนี้ก็เซตให้ได้ดูกันเท่านี้ก่อน วันนี้ก็เท่านี้แหละครับ ไม่มีอะไรอย่างอื่นแล้ว เดี๋ยวค่อยมาอัปเดตกัน สวัสดีครับ